แบกเป้พาทัวร์ทั่วโลกตอนที่ 16 เรื่องของการเลือกชุดและอุปกรณ์ หลังจากที่เราจัดโปรแกรมท่องเที่ยวแล้วนะคะ เราก็พร้อมแล้วสำหรับการท่องเที่ยว ทีนี้ในการที่เราจะไปท่องเที่ยวเนี่ย การเลือกชุดและอุปกรณ์มันก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะต้องมีเรื่องของแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยนะคะ เราก็อาจจะต้องไปดูตาม อินเทอร์เน็ตนะคะ ตามเว็บไซต์ ตามสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ว่ามันมีแบบการแต่งตัวยังไงที่มันจะสวยเข้ากับสถานที่ หรือจะไปสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวของเราให้ดีขึ้นนะคะ อันที่2ก็คือเรื่องของการคำนึงถึงพวกสภาพภูมิอากาศ สภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมด้วย นะคะ กิจกรรมที่เราทำ ก็สำคัญนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นตัวที่กำหนดว่าเราควรจะแต่งตัวยังไงนอกจากนี้แล้วนะคะ อุปกรณ์สำหรับความปลอดภัยต่างๆ ก็ลืมไม่ได้นะคะ เพราะเช่นถ้าเราลงน้ำอย่างเงี้ย เราก็ควรจะต้องมีพวกเสื้อชูชีพต่างๆนะคะ นอกจากนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งที่ห้ามนำเข้าในแต่ละประเทศนะคะ เพราะว่า ข้อห้ามต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็อาจจะไปทำผิดกฎหมายบ้านเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เสื้อผ้าเลือกยังไงนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเอาที่เราไม่อึดอัด ไม่มีลุ่มล่าม ไม่มีลูกไม้พลุงพลังนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ความรุ่มร่ามพวกนี้มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้ เช่นอาจจะไปเกี่ยวตามที่ต่างๆนะคะ ทำให้ตัวเราถูกดึงเข้าไปในเครื่องจักรต่างๆได้นะคะ รองเท้านะคะ ถ้าเราไปต้องไปปีนป่าย เราก็ไม่ควรจะไปใส่รองเท้าส้นเข็มส้นตึก ซึ่งมันจะก่อให้เกิดอันตรายทำให้เราหกล้มส้นพลิก หรือบางทีเอ็นข้อเท้าฉีกขาดนะคะ ก็จะเป็นอันตรายกับเราอีกนะคะ กระเป๋าเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปในสถานที่ที่เราไม่รู้จัก หรือสถานที่ที่อาจจะมีขโมยขโจรเยอะนะคะ ในประเทศที่อาจจะไม่ค่อยจะปลอดภัยนักอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องเลือกกระเป๋าที่มันแนบติดตัวนะคะ เพื่อไม่ให้มันเป็นที่ล่อตาของขโมยขโจร หรือไม่ให้มันเป็นที่ ดึงง่ายกระชากง่ายนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเนี่ยเราอาจจะต้องลองใช้ดูก่อนนะคะ โดยเฉพาะรองเท้าเนี่ยถ้าเราไปเที่ยวแล้วเกิดรองเท้ามันกัดเนี่ย นะคะ เวลาเราไปเที่ยวเรามักจะต้องเดินมากๆ ถ้ารองเท้ามันกัดเนี่ยเราคงทรมานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลองใช้ก่อนนะคะ สำหรับเสื้อผ้านะคะ แน่นอนถ้าคุณไปอย่างเช่นคุณไปดูแสงเหนือในประเทศสวีเดน อากาศติดลบระดับ 40-50 องศานะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อกันหนาวเนี่ยคุณก็ต้องรู้ละว่าเสื้อกันหนาวที่คุณจะใส่สำหรับอากาศแบบนี้เนี่ยควรจะเป็นเสื้อกันหนาวในลักษณะไหนนะคะ ที่มันจะกันหนาวได้จริงๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเราไปแล้วอากาศมันเย็นจัด นะคะ แล้วเราออกไปเดินเที่ยวไปถ่ายรูปไปดูแสงเหนือแบบนี้นะคะ มันทรมาน นะคะ มันจะทรมานเราและอาจจะทำให้เราเจ็บป่วยได้นะคะ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณจะไปทะเลทราย นะคะ เช่นทะเลทรายซาฮาราอย่างเงี้ย นะคะ แน่นอนทะเลทรายแดดแรงอากาศร้อนจัดนะคะ แต่คุณจะไปใส่เสื้อบางๆก็ไม่ได้ เพราะว่าแดดบนทะเลทรายมันแรง แล้วมันเผา นะคะ มันแผดเผา มันทำให้ผิวเราไหม้ อาจจะเป็นฝ้า หรืออาจจะผิวเป็นลอก เป็นปวดแสบปวดร้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าในทะเลทรายก็จำเป็นต้องมิดชิดนะคะ ถึงแม้ว่าจะ ไม่บางนักนะคะ ไม่ควรจะเป็นเสื้อผ้าบางๆ แล้วก็สามารถที่จะปกปิดความร้อนได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าไอ้เสื้อกันหนาวบางอย่างเนี่ย ถ้าระดับลบขึ้นไปเนี่ย เสื้อกันหนาวจะราคาแพงมาก อาจจะตัวหนึ่งเป็นหมื่นนะคะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะซื้อได้นะคะ เราก็อาจจะสามารถที่จะเช่าได้ ในปัจจุบันนี้ก็มีพวกเสื้อกันหนาวให้เช่ามาก หลายหลายเจ้าอยู่นะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องศึกษาหรือว่าสอบถามนะคะ กับร้านเหล่านี้ นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ กิจกรรมที่ทำ ถ้าเราคิดจะไปถ่ายรูปสวยๆ อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ ท้องถิ่นหลายท้องถิ่นเขาก็จะมีการแต่งกายตามวัฒนธรรม เช่น ชุดไทยนะคะ ชุดยูกะตะนะคะ กิโมโนของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อใช้ให้ถ่ายรูปนะคะ หลายๆที่เขาก็มีให้เช่าในราคาที่ไม่แพงมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปเช่าเพื่อถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำก็ได้ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของรองเท้านะคะ หรือถุงมือนะคะ หมวกต่างๆเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเดินทางนะคะ ถ้าคุณไปปีนเขาในระดับที่มันชันมากนะคะ มันก็มีรองเท้าที่ใช้สำหรับการเดินทางโดยเฉพาะนะคะ หรือในที่ที่มันหนาวนะคะ อากาศหนาวจัด มันก็จะมีรองเท้าสำหรับใส่เพื่อป้องกันความหนาว แม้กระทั่งถุงมือพวกนี้นะคะ ความหนาวระดับไหนเนี่ยใช้ถุงมือแบบไหน นอกจากนี้แล้วเนี่ยวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อาจจะไม่ใช่ที่ประเทศไทยประเทศเดียว ประเทศอื่นๆเขาก็จะมีข้อห้ามของวัฒนธรรม เช่นการห้ามใส่รองเท้าเข้าไปในพื้นที่นะคะ หรือคุณจะต้องไปสวม รองเท้าที่เป็นพลาสติกที่เป็นเหมือนถุงก๊อบแก๊ปนะคะ เพื่อไม่ให้วัตถุโบราณวัตถุของเขาเสียหายนะคะ หรือสถานที่ของเขาเสียหาย พวกนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญนะคะ เราต้องศึกษาให้ดี นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ การเลือกอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการเดินทาง เราก็ควรที่จะเลือกให้เหมาะกับกิจกรรมที่ทำ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับความปลอดภัย หรืออุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิ อย่างเช่นถุงร้อน ในที่นี้ก็จะเป็นถุงร้อน ถ้าสมมุติคุณไปเมืองหนาวเนี่ยนะคะ ถุงตรงนี้เนี่ยข้างในมันจะเป็นถ่านคาร์บอนนะคะ ซึ่ง เราเข้าไปเราใช้มือขยำขยำนะคะมันก็จะอุ่นขึ้นแล้วเราก็เอามาใส่ตามกระเป๋านะคะตามรองเท้าหรือตามตัวเพื่อให้มันช่วยความอบอุ่นของร่างกายนอกจากนี้อย่างเช่นถ้าคุณจะไปว่ายน้ำคุณจะไปดำน้ำนะคะมันก็จะมีอุปกรณ์ดำน้ำมีทั้งดำน้ำลึกดำน้ำตื้น พวกสน็อกเกิลต่างๆถ้าดำน้ำลึกหน้ากากก็จะเป็นแบบหนึ่งนะคะดำน้ำตื้นหน้ากากก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือนะคะอุปกรณ์สำหรับความปลอดภัยต่างๆเช่นล็อกกระเป๋า นะคะเพื่อไม่ให้คนมาขโมยของในกระเป๋าไฟฉายเผื่อกรณีฉุกเฉินนะคะเต็นท์สำหรับนอนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็อาจจะเลือกได้ตามความพอใจหรือความเหมาะสมนะคะชุดอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยหรืออุปกรณ์รักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นเชือกลอยตัวสำหรับการปีนเขาหรือถ้าสมมุติว่าคุณไปในตามพวกป่าที่เป็นป่าดงดิบนิดนึงนะคะหรือร้อนชื้นนิดนึงมันจะมีตัวทากที่ดูดเลือดนะคะก็อาจจะต้องมีพวกถุงเท้ากันทากที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะหรืออุปกรณ์ที่ติดตามตัวที่ทำให้รู้ตำแหน่งของตัวคุณอยู่ที่ไหนนะคะเราก็อาจจะต้องมีติดตัวไปถ้าเราไปประเทศนี้เนี่ยเรามีปัญหาเราควรจะโทรที่ไหนพวกนี้นะคะอีกอันนึงนะคะถ้าคุณเป็นคนรับประทานอาหารยากนะคะสิ่งที่คุณอาจจะต้องนำติดตัวไปก็คืออาหารที่กินได้ที่คุณกินได้เช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและน้ำหรือน้ำพริกนะคะซึ่งการนำบะหมี่สำเร็จรูปหรือน้ำพริกไปเนี่ยคุณต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่คุณขึ้นเครื่องความดันบนเครื่องจะไม่เท่ากับความดันบนพื้นราบที่คุณอยู่เป็นปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า อาหารของคุณที่คุณพกไปเนี่ยมันเป็นน้ำมันอาจจะซึมออกมาไหลเลอะเทอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องมีการปิดให้สนิทหรือมีการมัดถุงอีกรอบหนึ่งหรือที่จะให้ดีที่สุดคืออย่านำไปนอกจากนี้แล้วเนี่ยในแต่ละประเทศอาจจะมีข้อห้ามในเรื่องของอาหารเพราะฉะนั้นก็ควรศึกษาด้วยที่สำคัญนะคะก่อนการเดินทางเราควรจะต้องศึกษาข้อห้ามสิ่งที่นำเข้าในแต่ละสถานที่หรือในแต่ละประเทศซะก่อนนะคะเช่นเรื่องของอาวุธหรือสิ่งมีคมต่างๆเรื่องของอาหารเนื้อสัตว์ผักผลไม้นะคะบางประเทศจะห้ามอาหารสดเพราะเขาเกรงว่ามันจะมีเชื้อโรคไปติดต่อในประเทศเขาพวกยาพวกเครื่องสำอางต่างๆเช่นประเทศไทยเราเปิดเสรีกัญชาแล้วนะคะแต่ ต่างประเทศเขาอาจจะยังไม่เปิดเสรีประเทศที่เราไปเขายังไม่เปิดเสรีเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะเอาสินอาหารหรือยาหรือเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของกัญชาเข้าไปได้นะคะเรื่องของสารเสพติดสารมึนเมาพวกนี้แน่นอนนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนในประเทศเขาอย่างเงี้ยนะคะ พืชสัตว์นะคะที่เป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันอาจจะไปทำให้ระบบนิเวศของเขาเสียหาย พวกสารเคมีต่างๆนะคะที่จะเป็นสารเคมีแต่ละประเทศอาจจะจำกัดสารเคมีไม่เหมือนกันนะคะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกันนะคะสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หลายประเทศนะคะไม่อนุญาตให้นำเข้า นอกจากนี้แล้วก็มีเรื่องของสื่อลามกอนาจารการที่เราจะเลือกชุดและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการเดินทางและสถานที่ที่เราไปเป็นสิ่งสำคัญและจะช่วยให้เราเดินทางได้สนุกมากขึ้นขอให้เดินทางให้สนุกค่ะขอจบตอนที่16แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ